สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบิด ทุกคนนะครับเด้อเพื่อนเพื่อนร่วมประเทศครับ มื้อนี้มาแล้วครับมาแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วตื่นแต่เด้อครับมื้อนี้ฝนตกนะครับเด้อ ฝนตกเบิดคืนครับเบิดคืนอืม พ่อใหญ่สายไปให้บ่ได้ครับเขามาบ้านแล้วไปให้บ่ได้ก็เลยนอนบ้านครับมื้อนี้ เออสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆภาคเหนือภาคใต้ ภาค ตะวันออกภาคกลางเด้อครับเด้อและก็เพื่อนๆชาว อีสานเฮาทั้งเบิดยี่สิบจังหวัดเนาะครับเนาะ สวัสสวัสดีเบิดพี่น้องทั่วประเทศทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่สายตื่นเช้าครับบ่มีหยังมาเว้าให้ฟังเด้อ บ่มีมาหยังมา เอ่อลมดอกครับพ่อใหญ่สายก็ได้พี่น้องสวัสดีพี่น้องประเทศไทยทั้งเบิดเจ็ดสิบหกจังหวัดนั่นนะครับ ประเทศเฮามีเจ็ดสิบหกจังหวัดเนาะครับเนาะทั้งเบิดเนาะครับสวัสดีเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่สาย สิมาเว้าเรื่อง นิทานน้อยให้ฟังครับนิทานก้อมนะครับเด้อ ว่าเป็นมาพ่อใหญ่สายเคยไปกรุงเทพเนาะครับเนาะตั้งแต่กี้วังหลายๆปีแปดปี ไปกรุงเทพกรุงไทย อืม ออกจากบ้านไปก็ไปหาเฮ็ดงานซั่นล่ะครับเฮ็ดงานก็ บ่มีเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานแล้วครับไปเออเฮ็ดงานกับไปสมัครงานกับเพิ่น ให้ย่างครับรับรับจ้างย่างครับพี่น้อง เออย่างครับ เออย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปครับไปรับจ้างย่างครับพี่น้อง ย่างไปใต้ก็ไปก็ย่างครับไปใต้ก็ย่างเพิ่นจ้างย่างครับพี่น้อง ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปย่างไป ลงใต้สุไหงโกลกก็ย่างครับพี่น้อง โอ้ยทุกข์หลายพ่อใหญ่สายไปกรุงเทพครับทุกข์ ย่างเด้ครับเนาะย่าง ย่างไปย่างมาครับพี่น้องเอ้ยย่างไป เหนือก็ย่างครับเพิ่นจ้างย่างเนาะครับเนาะ พี่น้องเจ็ดสิบหกจังหวัดนั่นแหละครับเนาะพ่อใหญ่สายก็ ไปมาแล้วไปมาหลายปีย่างอยู่ กรุงเทพมาหนองคายแปดปีครับพี่น้อง ย่างไปย่างมาว่าซะ ย่างไปอุบลอีก สี่เดือนครับพี่น้องเอ้ย ทุกข์หลายทรมานหลายพี่น้อง เออ ไปเฮ็ดงานไปสมัครงานกับเพิ่น ให้บอกย่างครับรับจ้างย่างครับพี่น้อง พี่น้องเคยย่างคือพ่อใหญ่สายบ่ย่างจากกรุงเทพถึงหนองคายนี่ คืนเดียวก็ฮอดครับพี่น้อง คืนเดียวก็ฮอด ย่างไปเชียงใหม่นี่ก็ คืนกว่าๆครับ ย่างไปใต้สุไหงโกลกนี่ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งพี่น้องฮอด ออกจากกรุงเทพ ออกจากกรุงเทพ บ่ายหนึ่งครับ ไปฮอดสุไหงโกลกนราธิวาสครับ กับ บ่ายหนึ่งมื้ออื่นครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ทุกหลายพ่อใหญ่สายย่างครับย่างไปย่างครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องสงสัยหยังบ่น้อพ่อใหญ่สายไปย่างจังได๋ <laughs> ย่างไปอุบลนี่ก็คืนหนึ่งครับคือกันฮอดอุบลคืนหนึ่ง กลับมาอีกย่างมาอีกก็คืนหนึ่งคือกันพี่น้องย่างมาย่างไปย่างมาย่างมาย่างไป ไปหนองคายก็ ออกจากกรุงเทพย่างมาจากกรุงเทพมาฮอดหนองคายก็คืนหนึ่งตื่นเช้ามาฮอดหนองคายก็เจ็ดโมง มื้อแลงกับ ออกจากหนองคายทุ่มหนึ่งครับย่างถึงกรุงเทพก็ตีห้าครับพี่น้องตีห้าหรือหกโมงครับประมาณนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกข์เด้พ่อใหญ่สาย ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เคยย่างคือพ่อใหญ่สายบ่น้อพี่น้องเพื่อนเพื่อนชาวโลกทั้งเบิดเนาะครับเนาะ เออพ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอกมาเอาให้ฟังก็ได้เออ เออมีที่นิทานนี่แหละครับนิทานไปไปเฮ็ดงานนะครับรับจ้างย่างครับพี่น้อง โอ้ย่างอยู่หลายปีครับกรุงเทพ มาหนองคายนี่แปดปีครับพี่น้อง เจ็ดปีครับเจ็ดปีไปเพราะว่าไปอยู่ ย่างไปย่างอยู่ใต้หั่น เกือบปีครับเกือบปีอยู่สุไหงโกลกนะพี่น้องโอ้ย่างไปย่างมา หัว คนเฮาเนาะครับเนาะถึงมือจุดจบมือเมื่อยก็ ย่างดูหลายก็คร้านเนี่ยครับบัดนี้ครับเนาะอยากคิดฮอดบ้านเนี่ยบัดนี้อยากอยากเซาย่างเนี่ยบัดนี้พี่น้อง เออแม่นอีหยังไปย่างอีหยังเนาะพ่อใหญ่สายเพิ่นสิว่าโอ้พ่อใหญ่สายก็ สรุปแล้วพ่อใหญ่สายก็ ไปย่างนะครับไปย่างเทิงรถไฟนะครับเด้ อกรุงเทพหนองคายนี่ คืนหนึ่งก็ฮอดมื้อแลงก็ <coughs> ก็ฮอด ลงจากหนองคายไปก็กรุงเทพก็ฮอดตีห้าครับพี่น้อง ย่างไปเชียงใหม่ก็เพราะว่ามันไกลกว่าบ้านเฮาแน่เนาะครับเนาะเชียงใหม่ก็แปดร้อยกิโลครับจากกรุงเทพไปเนาะครับเนาะนั่ง พ่อใหญ่สายไปอยู่รถไฟครับไปเป็นพนักงานรถไฟอยู่พักหนึ่งครับแปดปีครับพี่น้อง สรุปแล้วพ่อใหญ่สายไป เอ่อ เฮ็ดงานกรุงเทพไปรับจ้างยางคือเพิ่นจ้างยางขายของครับพนักงานขายของบนรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แปดปีครับพี่น้องแปดปีเก้าปีพุ่นละ ออกจากบ้านไปตั้งแต่ปีห้าสองปีห้าเก้าก็จังมาเนาะครับเนาะพี่น้องเออ ไปอยู่สายอุบลก็ย่าง รถ พ่อใหญ่สายตอนนั้นไปมีรถไฟฟรีเด้อพี่น้องรถไฟฟรีเด้ เออรถไฟฟรีย่างจากกรุงเทพถึงหนองคายย่างจากหนองคายถึงกรุงเทพ ย่างจาก กรุงเทพถึงอุบลย่างจากอุบลถึงกรุงเทพย่างถึงรถไฟเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นย่างนำทางดอกครับอาซั่นรถต่ำตายแล้วชนตายแล้วนอน <laughs> พ่อใหญ่สายย่างไปสุไหงโกลกดีแห่งเสียวพี่น้องเอ้ย เออแห่งเสียวย่างเทิงรถไฟเนาะ ขายของไปไปฮอดหาดใหญ่นี่ ไปฮอดหาดใหญ่นี่ จะมี เจ็ดโมงหรือแปดโมงครับจะมีอสรถไฟครับขึ้นมาเลยรถไฟยาวๆสิบสี่ สิบห้าตู้นี่พี่น้อง ขึ้นมาเขาเจ้ามาเป็นอสรถไฟธรรมดาธรรมดารถไฟเฮานี่มันจะมี ตำรวจอยู่ขบวนละสองนายครับ ไปฮอดสุไหงโกลกนี่อสรถไฟจะขึ้นมารถครับสิบนะครับปืนอาวุธนี่ครบมือครับมาอารักขารถไฟครับจากหาดใหญ่ไป สุไหงโกลกครับประมาณอีก สามสี่ร้อยกิโลครับ สี่ร้อยห้าร้อยโลครับสุไหงโกลก เออพ่อใหญ่สายก็อยู่เทิงรถไฟแล้วก็ย่างไปย่างมานะขายของนะครับเนาะ เออย่างไปเชียงใหม่บ้านเฮานี่บ่มีอสรถไฟดอกครับบ้านเฮารถอยู่ทางใต้นี่มีอสรถไฟเด้ครับ บ้านเฮามีแต่อสออสจแล้วครับเออหรืออส ตำรวจหมดเลยครับจังซั่นล่ะประมาณนั้นครับบ้านอยู่ใต้นี่มีอสรถไฟครับ พี่น้องผู้บ่ฮู้จักนั่นให้ฮู้ไว้เด้อครับเด้อ เอออสรถไฟก็มีครับอสผู้หญิงก็มีเด้อครับอสรถไฟครับ ผู้สาวครับ พ่อใหญ่สายก็ไปขายของรถไฟนะครับเนาะว่าหันก็ได้อยู่แปดปีครับออกจากบ้านไปไป เออสรุปแล้วก็พ่อใหญ่สายก็บ่มีหยังดอกเว้านิทานให้ฟังซื่อๆว่าความเป็นมาก่อนที่กลับมาอยู่บ้านก็ได้เออไปขายของรถไฟไปขายหยังแหน่ซั่นไปเป็นพนักงานรถไฟครับไปขาย เป็นพนักงานบริษัทตู้เสบียงรถไฟทุกคันทุกขบวนต้องมีตู้เสบียงด้วยครับแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ตู้เสบียงเพิ่นตัดแล้วครับรถไฟรถขายของคนของบริษัทจะบ่มีแล้วครับบ่เพิ่นบ่ให้ขายแล้วเดี๋ยวนี้ เออมันมีปัญหาตั้งแต่ช่วงพุ่นล่ะครับช่วงมีปัญหากับระบบว่า เอ่อคนพนักงานรถไฟ พนักงานรถตู้นอนดอกครับบ่แม่นพนักงานบ่บ่เกี่ยวพ่อใหญ่สายบ่เกี่ยวเพราะว่ารถสายใต้มีปัญหากับ หยังล่ะครับเพราะว่าเพิ่นก็สั่ง ห้ามขายเหล้าขายเบียร์แต่ก่อนมีเหล้ามีเบียร์เด้ครับพ่อใหญ่สายอยู่ตอนอยู่นอนรถไฟฟรีนะครับ ไปขาย ทุกสิ่งอย่างแหละครับทั้งรถไฟเพราะว่าเป็นพนักงานครับไปขายน้ำขายนมน้ำส้มกาแฟและกะซอยเอ็มร้อยเบียร์หมู่นี่แหละครับขายเบิดครับ เออพ่อใหญ่สายก็จะจำได้เนาะกินของไทยใช้ของไทยเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนแหละจนเว้าได้ให้แล้ว คืนกำไรให้เราเหมือนเดิมเติมน้ำมันให้ขี่ฟรีนั่งฟรีนะครับแต่ก่อนรถไฟฟรีนะครับเนาะ ก็นโยบายรัฐบาลอย่างว่าเด็กคนว่ารัฐช่วยคนไทยนั่งรถไฟฟรีฝรั่งมังค่าเขมรพม่าลาวกะเหรี่ยงเวียดนามโรฮิงญาจ่ายตังเราคนไทยไม่ได้เสียเงินเด็กพ่อใหญ่สายที่ว่าจังซี่ได้อยู่รถไฟ เฮาคนไทยบ่ได้เสียเงินซอยกันเด้อเบิ่งกันแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อซื้อของรถไฟซอยรถไฟได้เด้อจะได้พัฒนารถไฟต่อไป พ่อใหญ่สายว่าจังซี่ล่ะเพราะว่า เป็นพ่อค้าเนาะครับเนาะขายของเด้ขายของรถไฟแต่ก่อน แปดปีจน โอ้ลืมเบิดแล้วบ้านเลยนะ รถไฟมันคนหลายเนาะครับเนาะ เออท่านจนจำได้แล้วพ่อใหญ่สายว่าแม่นจนท้ายท้ายพี่น้องว่าอยู่รถไฟเขาเจ้าตื่นยุบเลยตัว เออ ท้ายเขาเจ้าว่าอยู่รถไฟท้ายเขาเจ้าถามเขาเจ้าผู้นั่งรถไฟนั่นแหละว่า ท้ายปัญหากันเด็กนั่นฮู้บ่ที่ท้ายที่ที่ถามมาท่านดอกถามคนรถไฟถามพวกผู้โดยสารเนาะ ว่าใหญ่ยาวขนเยอะแม่นหยังว่าท่านพ่อใหญ่สายถามเขาเนี่ยโอ้ยเจ้าโอ้ลามกใช่ไหมหยังมันบ่ได้ลามกพ่อใหญ่สายว่าสิล่ะ ใหญ่ยาวขนเยอะ บางคนก็ตอบพ่อใหญ่สายเด้ เออว่า หมักโตนว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่สายก็เลยว่า เอ้า ถูกอยู่แต่บ่ถูกมันมีขนอยู่เนาะบักโตนเนาะมันใหญ่มันยาวเนาะครับเนาะ ใหญ่ยาวขนเยอะบางคนก็ตอบว่า ฝรั่งว่าซั่น <laughs> ฝรั่งเอาฝรั่งอย่างใดฝรั่งว่ามันตัวใหญ่เนาะ <laughs> มันขนหลายเด้ฝรั่งมันขนหลายว่าซั่นพี่น้องใหญ่ยาวขนเยอะว่าซั่น <laughs> เอา <laughs> บางคนก็ว่าควายควายงัวว่าซั่นบางคนว่าเอา มันก็แม่นอยู่มันขนหลายอยู่ใหญ่ยาวขนเยอะ <laughs> ใหญ่ยาวใหญ่ยาวขนเยอะว่าซั่นฝรั่งว่าซั่นเอา ควายว่าซั่นงัวว่าซั่นบักโตนว่าซั่นบางคนว่า เออพ่อใหญ่สายก็เลยว่าบางคนก็ว่าควายควายนี่งัวว่าซั่นมันขนหลายเด้มันตัวใหญ่ว่าซั่น เออพ่อใหญ่สายก็เลยว่า ถูกอยู่ แต่ว่าผิดพ่อใหญ่สายว่าซี่ล่ะ หยังคือผิดพ่อใหญ่ว่าซั่นเขาว่า หยังคือผิดป๋าว่าซั่น ถูกอยู่แต่มันบ่ใหญ่สู้ สู้รถไฟบ่ได้พ่อใหญ่สายว่า เอามันอิหยังจังไดคือว่าขึ้นคือบ่มีขนเอาใหญ่ยาวขนเยอะ รถไฟนี่ใหญ่บ่เห็นบ่ล่ะใหญ่ <laughs> ยาวบ่ยาวว่าซั่น ขนคนหลายบ่ โอ้หลายว่าซั่น <laughs> หลายว่าซั่นใหญ่ยาวขนเยอะแม่นบ่ บรรทุกคนหลายบ่โอ้ยหลาย <laughs> เป็นพันพุ่นรถไฟ <laughs> พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ยาว พ่อใหญ่สายก็ต่อไปเสีย ยอมเลยพี่น้องเขาเจ้าก็เลยผู้โดยสารนั่งอยู่ด้วยกันใหญ่ยาวขนเยอะแปลว่ารถไฟ <laughs> พ่อใหญ่สายถามเขาเจ้าเขาเจ้าโอ้ยหัวเขาเจ้ายอมเลยแล้วหัวกวนกันแล้วก็ยอมเลยโอ้ยแม่นแม่นพ่อใหญ่ใหญ่ยาวขนเยอะว่าซั่น คือรถไฟเนาะ <laughs> ใหญ่ยาวขนเยอะคือรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พ่อใหญ่สายก็มีหยังดอกมีนิทานมาให้ให้ฟังแต่เช้าซื่อๆดอกครับมื้อนี้ก็ได้ฝนตกบ้านพ่อใหญ่สายอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดถามว่า <laughs> ใหญ่ ใหญ่ยาวขนเยอะรถไฟเด้อพี่น้องใหญ่ยาวขนเยอะคือรถไฟ <laughs> อย่าลืมพี่น้อง เออบัดนี้ก็ได้กดบักกระดิ่งให้แน่ใหญ่ยาวคนเยอะคือรถไฟนะครับ สวัสดีครับบักกระดิ่งเลยนะครับเด้อ <laughs> ใหญ่ยาวคนเยอะ